ทำไมนางไม่พูดไม่จากับข้า
นางตกอยู่ในมนต์สะกดของข้าแต่ข้าจะแก้ให้นะวันนี้ มันแน่นอก ต้องยกออกให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกเพียง
มัทนาคนงาม พี่หลงรักเจ้ามานานแล้ว แล้วเจ้าล่ะรักพี่หรือไม่
จะรักหรือไม่รักข้าก็ไม่สามารถขัดความเห็นท่านได้
ทำไมเจ้าไม่บอกสิ่งที่เจ้าคิด
ข้าไม่ได้รักท่าน
เจ้าไม่รับรักข้า เจ้ามีคนรักแล้วหรือ
หม่อมฉันไม่มีชายใดไม่มีใจใฝ่เรื่องรัก
ข้าจะให้เจ้าไปจุติที่โลกมนุษย์ เป็นพกา กุพัสกะสีแดง เหมือนผู้หญิงยามอาย
หม่อมฉันพอใจดอกไม้ที่ท่านกล่าวมา
มัทนา เจ้าจะเป็นมนุษย์ได้ก็ต่อเมื่อคืนวันเพ็ญเท่านั้น มนุษย์ ตลอดไปก็ต่อเมื่อเจ้าเจอรักแท้
มันแน่นอก ต้องยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก เพียง
โอ้ เจ้าช่าง ฤาษีข้ามาขอนางมัทนาไปอยู่ในวังกับข้า
เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ
นางผู้นี้เป็นใครเพคะ
นางมัทนาเมียใหม่ของข้า
ท่านหมอผีเพคะ
หยุดเจ้าไม่ต้องพูด เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย โอมเพียง
เจ้าทำอะไรกันน่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเพคะ
ทหาร จับตัว เอามันไปประหาร แล้วนำนาง มัทนาออกจากเมือง
ท่านสุเทพ ข้าเจ็บปวดยิ่งนัก ข้าขอกลับไปอยู่ยังสวรรค์
เจ้าต้องรับรักข้าก่อน
ไม่ ข้ารับรักท่านไม่ได้
งั้นข้าจะ เสกให้เจ้า กลายเป็นดอกกุหลาบตลอดกาล
ใจความสำคัญ คือฉันรักเธอ
โอ้ เจ้าช่าง บุรีหัว
ไปนี่ไหม
เฮ้ยสูขานี่มันล็อกจะได้นี่ มันไม่แป๊บลงอ่ะ
สปอนเซอร์นี่สปอนเซอร์
มาแล้วทางไร
คาถาเดิม เอามานาปัจเจ
เอออันนี้ก็ได้
เออหรือจะเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยน
ฉันอาจให้เธอได้น้อยกว่าฝัน แต่หนึ่งลมหายใจ ที่สั้นแสนสั้นฉันจะเก็บมัน ไว้ดูแลเธอ